ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่าตัวเองเป็นดาราดัง ฝันว่าตัวเองเนี่ยได้เป็นดาราที่มีชื่อเสียงในความฝัน แปลว่าอะไร ฝันว่าตัวเองเป็นดาราดังมีแต่คนอยากรู้จักมีแต่คนชื่นชม เรามาดูกันนะคะ ฝันร้ายกลายเป็นดี ฝันดีกลายเป็นร้ายค่ะ ฝันว่าตัวเองเป็นดาราโด่งดังที่มีชื่อเสียง การแก้แค้น การต่อสู้ เพอร์ซิอุสลบกับ คราเคน เพอร์ซิอุสลบกับคราเคนช่วยเจ้าหญิงแอนโดรมีดา การแก้แค้น เป็นช่วงที่คุณน่ะต้องต่อสู้ดิ้นรน เป็นช่วงที่คุณน่ะมีอุปสรรคในชีวิต เป็นช่วงที่ว่าคุณน่ะมีอุปสรรคในการดำเนินชีวิต ต้องต่อสู้ดิ้นรน มีปัญหาเข้ามาเยอะ มีปัญหาทางด้านการเงิน ธุรกิจล้มเหลว ฝันว่าตัวเองเป็นดาราโด่งดังมีชื่อเสียง แปลว่า จะมีเรื่องเสื่อมเสียทางชื่อเสียง จะมีเรื่องเสื่อมเสียชื่อเสียง จะมีคนอิจฉาริษยา จะมีเรื่องเสื่อมเสียชื่อเสียง จะมีคนอิจฉาริษยาในความสำเร็จของท่าน จะมีคนวางแผนต้องการจะแก้แค้นท่าน เป็นช่วงที่มีภัยอันตรายเข้ามา ท่านควรจะหลบซ่อนตัวเองอยู่ในที่ที่ปลอดภัย ไม่ควรไว้วางใจใคร มีอุปสรรค มีศัตรูคิดร้าย มีคนจะแก้แค้น มีคนหมั่นไส้อิจฉา ธุรกิจการงานมีปัญหา ธุรกิจการงานที่ท่านดำเนินอยู่ อยู่ในสภาวะขาดทุน ลงทุนเยอะ ได้กำไรน้อย ธุรกิจการงานมีปัญหา ขาดทุน ผลกำไรลดลง กำไรแย่ มีปัญหาทางธุรกิจเข้ามา มีคนคิดแก้แค้นท่าน มีคนอิจฉาหมั่นไส้ ท่านควรจะระมัดระวังให้มาก เรามาดูเลขนำโชคกันค่ะ เป็นช่วงที่ต้องใช้กรรมเก่านะคะ เลขนำโชค สอง ห้า อันเนี้ยนักล่าแวมไพร์ อันเนี้ยไพ่เจ้ากรรมนายเวรนะคะ ฝันว่าตัวเองเป็นดาราดังอ่ะ เป็นช่วงต้องชดใช้กรรมเก่าค่ะ เนี่ยต้องชดใช้กรรมเก่าประตูกรรมเปิดขึ้นแล้ว จะมีรักต่างชาติต่างภาษา เป็นช่วงที่มีคนคิดร้าย มีคนคิดร้าย มีคนหมั่นไส้ค่ะ อันตรายค่ะ ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู กรุณาแอดไลน์มาเท่านั้น เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปค่ะ